ฮัลโหลทุกคนวันนี้เจเจมีภารกิจสุดฟิน สั่งพิซซ่ามากินที่บ้านค่ะ
Yeah. Have a nice day. Bye.
เริ่มต้นด้วยหัวหอมชุบแป้งทอด ทอดกรอบจนน้ำลายสอเลยค่ะ ต่อมาพิซซ่าหน้าโปรดอร่อยสุดฟินเลยค่ะ ตามด้วยไก่ราดซอสพริกเผ็ด อันนี้คือให้5 เต็ม 10ค่ะ ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ตบท้ายด้วยเค้กช็อกโกแลตลาวา หวานละลายในปาก อร่อยจนฟินสุดๆไปเลย หลังจากฟินท้องแล้ว เจเจก็มา relax ด้วยหนังสือเล่มโปรด เติมแรงบันดาลใจก่อนเข้าสู่สนามต่อไป ต่อด้วยการเปิดพัดลมให้เย็นกระหน่ำแล้วก็ rewrite เขียนนิยาย ไม่รู้ว่าจะหลุดไปไหน นี่แหละชีวิตเจเจที่ผสมผสานจากอาหารกับความสร้างสรรค์ในการเขียน ชอบกดไลค์กดแชร์นะคะ เจอกันคลิปใหม่กันหน้าค่ะ บ๊ายบาย